พี่คะ หนูว่าอย่าเอาตุ๊กตาตัวนี้ไปเลี้ยงเป็นลูกเลยนะคะ มันน่ากลัว แม่คะหนูชอบตุ๊กตาตัวนี้ จ้ะลูกเรากลับบ้านกันเถอะนะ พี่คะไม่ฟังหนูเลยเหรอพี่ ว้าว ในที่สุด ตุ๊กตาก็มีครอบครัวสักทีนะ รู้สึกโล่งใจจังเลย นั่นนะสิคะ แต่เอ๊ะพี่คะดูตรงนั้น โดเอ้ย เธอก็เป็นแค่ตุ๊กตาเท่านั้นแหละ ไม่มีใครรักเธอหรอก นี่อย่ามายุ่งกับลูกสาวฉันนะ ออกไปเลยไป ไปกันเถอะลูก เราไปจากตรงนี้กันนะจ๊ะ ค่ะแม่ ลาก่อนนะพวกเธอ นี่ฉันไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมเนี่ย นี่มีใครเห็นตุ๊กตาสังหารบ้างไหมอ่ะ
<laughs> สนุกจังเลยนะฉันดีใจจังเลยที่วันนี้เปิดเทอมแล้ว
เอ๊ะฉันว่าเขาก็ขึ้นมาแล้วไม่ใช่หรอ ไม่เห็นมีเลยนะ
รอด้วยครับ รอด้วยครับ รอด้วย ตั้งใจเรียนนะลูกนะ
ทุกคนอย่าลืมคาดเข็มขัดนะ หนูจะตั้งใจเรียน ให้พ่อกับแม่ได้ชื่นใจค่ะ เอาละจ้ะนักเรียน วันนี้นะจ๊ะ เราจะมาเรียนกันเรื่องการบวก อ้าว ใครตอบได้บ้าง
ให้ตายเหอะฉันคิดยังไงก็คิดไม่ออกอะ
นั่นน่ะดิ โจทย์ข้อนี้ทำไมมันยากจังเลยอะ ครูคะ หนูรู้คำตอบของข้อนี้ค่ะ เฮ้ย หลบไปหน่อยสิ
ฉันไม่หลบหรอก ฉันอยากจะตอบข้อนี้
ฉันบอกให้หลบไป
ครูครับตุ๊กตาตัวนี้เป็นบ้าไปแล้ว ครูครับ
เอ้ยพวกเธอใจเย็นก่อน อย่าทะเลาะกันได้ไหมเนี่ย
ช่วยผมด้วยครับ
เอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย
พี่คะ ดูเหมือนว่าตุ๊กตาสังหาร จะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่แล้วนะคะ พี่ทำอะไรสักอย่างสิคะพี่ อยู่เดี๋ยวนี้นะจ๊ะ อยู่เดี๋ยวนี้ อย่าทะเลาะกัน midori ช่วยห้ามเพื่อนของเธอที ใครก็หน้าไหนมาขวางฉันมันต้องตาย ช่วยด้วยค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาตุ๊กตาไปหาหมอเองค่ะ เขาต้องป่วยแน่ๆมานี่เลย คุณหมอคะ คุณหมอ
ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวพวกเราจะดูอาการให้เอง ให้ตายเถอะ เธอกำลังจะสูญเสียหัวใจดวงนั้นไป
อย่าบอกนะคะว่า ตุ๊กตามีหัวใจอะแสงตรงนั้นคือหัวใจของเธอเหรอคะ
ใช่ ถ้าเกิดว่าไม่ได้อันใหม่มาเปลี่ยน เธอตายแน่ ไปเล่นเกมแล้วเอาหัวใจดวงใหม่มาเปลี่ยน เร็วเข้ารีบไปเดี๋ยวนี้
เราจะหาหัวใจดวงใหม่จากไหน จากศพอันนี้เหรอ เฮ้ย ทำไมห่อศพไว้ขนาดนี้ ศพนั้นก็ด้วย จะรีบห่อไปไหนเนี่ย ทำไงดีอะ เอาไงดีเอาไงดี
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
หมายความว่ายังไงทำไมผู้คุมถึงพูดได้
ฉันถูกส่งมาให้ช่วยเธอให้หาหัวใจดวงใหม่ไปเปลี่ยนให้กับตุ๊กตาตัวนั้น แต่ว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกนะเพื่อนเอ้ยอย่าชน ดูจากสภาพศพที่ผ่านมาก็น่าจะรู้มันยากขนาดไหน
ไม่ต้องกลัวนะพวกเราจะคอยช่วยเธอเอง สังเกตเครื่องหมายของฉันให้ดีๆ แล้วเราจะเอาหัวใจจากไหนอะคะคุณผู้คุมคะ
ตามพวกเรามาเร็วเร็วเข้าเราไม่มีเวลาแล้ว เกมนี้เธอจะต้องเล่นให้ชนะ
เกมนี้มันเกมอะไรกันคะเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเป็นเกมแกะน้ำตาลอะแล้วแกะแบบไหนอะคะ โอเคทุกคนเราจะต้องลากนะคะปุ่มสีชมพูนี้ ให้ครบรอบเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว
เกมต่อไป พวกเธอรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง
รู้อยู่แล้วนะไม่มีวันพลาดหรอกนายก็ออกแรงอีกสิเฮ้ยฉันจะดึงไม่ไหวแล้วมากกว่านี้หน่อยดิ
ดึงเลยดึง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 
แล้วเข้า เป็นยังไงบ้างหาหัวใจได้บ้างหรือยังเฮ้ยนายคนนั้นอย่าขยับ ยังหาไม่ได้เลยค่ะจะหาจากที่ไหนได้อะพยายามเข้านะ เกมต่อไปทำไมไม่คุ้นเลยอะทำไมมีเบอร์ให้เราเลือกด้วย เลือกเป็นเลขท้ายๆแล้วกัน ถ้าเป็นแบบที่พี่คิด น่าจะเป็นสะพานกระจก
ใช่แล้วค่ะเฮ้ยเลือกเลขท้ายๆดิเพื่อนไม่ทันแล้วอ่ะก็เธอเลือกไปแล้วอ่ะแล้วฉันจะทำยังไงอ่ะ ตายแล้วฉันเลือกเบอร์แรกเลยเนี่ยทำยังไงดีอ่ะ
เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะทุกคนมันคือสะพานกระจกจริงๆด้วยแต่ว่าการเล่นเนี่ยแบ่งออกเป็นครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ ครึ่งแรกเนี่ยคนที่เลือกเบอร์น้อยที่สุดจะต้องออกไปเล่นก่อน
สวยแล้วสวยแล้วอันไหนล่ะครับพี่น้อง เฮ้ยเพื่อนเดินมาดิไม่เอาอ่ะฉันจะเดินทีหลังเพื่อน เฮ้ยแล้วฉันจะเอาอันไหนอ่ะ เฮ้ยมันต้องมีสักอันแซ่
นี่พวกเขาจะคิดอีกนานไหม
ทางนี้ทางนี้ฉันรู้แล้วอยู่ทางนี้เร็วกระโดดมาเร็วนายนะ เออรู้แล้วล่ะนะฮึบเอ้ยโอเคฉันตามนายไปติดๆเลยละกัน มาทางนี้ทางนี้แล้วก็ทางนี้โอ้ฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ ดีจังเลยนะทางนี้
โอ้ไม่
เพื่อน
สวยแล้วค่ะทุกคนทำไมตกไปพร้อมกันอย่างนั้นพี่จำได้ว่าขวาซ้ายซ้ายขวาแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวาต่อจากนี้พี่จำไม่ได้
อ้าวพี่คะเราจะทำยังไงล่ะคะเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้
อ้าวเร็วๆรีบห่อรีบห่อ
เฮ้ยห่อศพกันใหญ่เลยทางนี้ทางนี้เร็วเข้า
แล้วอันต่อไปล่ะคะ
พี่ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย เพื่อน เพื่อน สวยแล้วผู้ชายคนนั้น
แล้วอันต่อไปคืออันไหนอะ
เดี๋ยวหนูกระโดดไปเองค่ะ
สวยแล้วทุกคนนี่เหลือพี่คนเดียวเอาเดาละกันซ้าย ซ้าย ต่อไปอะ ขวามั้งอะขวาก็ได้แล้วอันสุดท้ายคืออะไรอะโอ้ยซ้ายละกัน
โอเคเธอคนนี้ยังไม่ตาย เดี๋ยวเอาศพนี้ ไปผ่าหัวใจออกแล้วจากนั้นนำไปเปลี่ยนให้กับตุ๊กตาตัวนั้นนะ ได้เลยเพื่อน
เฮ้ยปล่อยฉันปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ ในที่สุดพวกเราที่มาเล่นเกมในครั้งนี้ ก็กลายเป็นร่างไร้วิญญาณ แล้วทำไม เขาถึงฝังพวกเราในท่าแบบนี้กันล่ะ นี่มันเป็นการฝังที่แปลกประหลาดที่สุดในโลกเลย
ใครก็ได้ช่วยขยับผมลงมาให้ติดหนังหัวฉันทีนะ